เรียนนวดหน้าตัวเองเราสอนประกบ
รูด
ตัวต่อตัวแบบจับมือทำกันนะคะ
สอง
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะสอนเทคนิควิธีทาครีม
สี
แบบยกก่ระชับเช้าเย็น
ห้า
ด้วยสเต็ปง่ายๆแต่ได้ผลลัพธ์ค่ะ
โอเคห้ารอบกดค้างทิ้งไว้ เออเห็นไหมแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มตึงขึ้นแล้วทีนี้ใช้ส้นมืออะไรนะทาครีมใช้ส้นมือ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีประสบการณ์การทาครีมเนี่ย เราก็จะจับมือสอนทาด้วยครีมสเต็มเซลล์
นะ ใช้ส้นมือดัน
ทองคำสูตรยกกระชับนะคะ
ใช้ส้นมือ
ทำไปทีละขั้นตอนทำแบบช้าๆนะคะ
วางไปข้างร่องแก้ม
แล้วก็
เฉียงขึ้นไปสี่สิบห้าองศานะแล้วก็ลูด
จะเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ครั้งแรก แต่ขึ้นอยู่กับผิวหน้าของแต่ละคนด้วยนะคะแล้วก็การบำรุงดูแลรักษาเนี่ย
หนึ่ง ลูดไปสุดปลายผม สอง สาม
ถ้าเราดูแลต่อ่เนื่อง
สี
ทำแบบเป็นประจำสม่ำเสมอการทาครีมจะทาครีมได้ทุกวันเช้าเย็น
ห้า รอบที่หกกดค้างทิ้งไว้มือที่ต้องทาเอาส้นมือกดค้างทิ้งไว้ ปล่อย พักหนึ่ง
การเดนน้ำเหลืองและการนวดหน้าจะทำห้าวันครั้งนะคะ
อ่า รูดไล่ทั้งหมดขึ้นมาที่ แนวคอด้านล่าง
เราไม่ควรทำทุกวันสำหรับการนวดหน้าหรือเทคนิคการนวดหน้าแต่ตามคลิปนี้ที่โปรจิ๊บสอน
นับไปหนึ่งเซต นับไปหนึ่งเซตเซต ไหนดูซิหน้ามันดูตึงขึ้นไหม
สามารถทำได้ทุกวันเช้าเย็นค่ะหน้าก็จะตึงกระชับขึ้นนะคะ
เออพี่ได้ว่าไหมดูหน้ามันยกแล้วดูตึงขึ้นอ่ะ อ่ะละอ่ะซูมดูใกล้ๆว่าดูหน้าตึงขึ้นยกขึ้น
ถ้าเราหมั่นทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ใครสนใจเรียนนวดหน้าตัวเอง
ยกไปข้าง
จะสังเกตว่าหน้ามันจะฝั่งนี้ที่ทำมันจะดูกระชับ
นะคะทักมาสอบถามโปรจิ๊บได้นะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับ
ข้างหนึ่งนะคะให้เห็นโปรจิ๊บด้วยสิคะเห็นไหม กล้ามเนื้อกำลังทำงานแล้วอ่าเนี่ยนับเป็นหนึ่งเซต
ครีมพร้อมฟรีคลิปสอนนวดหน้านะคะ
ถ้าทำเองทำที่บ้านก็คือกลับไปทำสามถึงห้าเซต
เราจะมีคลิปสอนนวดหน้าส่งไปให้สาม คลิป เป็นคลิปสอนนวดหน้าขั้นพื้นฐานนะคะสนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ
แต่ว่าต้องทำในขณะที่ครีมมีครีมอยู่ถ้ามันแห้งก็แตะน้ำแตะน้ำทำตาม